สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox นะครับกันในช่อง Q Money mentor นะวันนี้เราก็มีนัดกับลูกค้านะครับในการซื้อขายช่อง TikTok นะครับครึ่งแสนเลยนะผมวันนี้ก็นัดที่พอมานานั่นเองนะวันนี้ก็เลยจะมา vlog ให้กับทุกคนได้ดูนะสำหรับใครนะครับที่มีช่อง TikTok แล้วอยากที่จะซื้อหรืออยากที่จะขายนะครับผมคิวก็มีทั้งซื้อแล้วก็ขายได้เลยใครมีอยากจะขายหลักหมื่นหลักพันหลักแสนผู้ติดตามหลักล้านผู้ติดตามอยากขายช่อง TikTok นะครับก็สามารถขายให้คิวได้เลยรับรองคิวให้ได้ราคาดีที่สุดอย่างแน่นอน ก็เดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันก่อนดีกว่าครับผมนี่ครับผมก็กดเงินสดมารอซื้อช่องกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมมา100,000วันนี้ขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์นะครับไม่ติดหน้าไม่ติดหน้าโอเคโอเคอ่ะ เดี๋ยวน้องช่อง200,000 sub มาใช่ไหมอยากปล่อยเท่าไหร่ครับ 20,000โอ้โหราคานี้ที่พูดตรงที่ไปต่อยากอ่ะพี่ขอสัก12,000ได้ไหมพี่ว่า
เรา
พี่ให้ราคาเดียวนะช่องเราเนี่ยแสนกว่าผู้ติดตามเนี่ยถ้าคนอื่นเขารับซื้อเนี่ย มันน้อยกว่านี้แล้วพี่ไปต่อยากจริงอันนี้พี่ให้ราคาที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย13,000 13,000 confirm ไหมน้องอยากได้เท่าไหร่น้องอยากได้เท่าไหร่ พี่ขอคุยกับลูกค้าแป๊บนึงได้ไหมปล่อยต่อมันไม่เหลือกำไรจริงๆพี่ขอโทษนะ คือพี่ให้จบเลยนะจบ กลางๆเลย14,000แล้วเดี๋ยวพี่สอนวิธีเปลี่ยนเมลเปลี่ยนอะไรเลยเราก็จะได้ไม่ต้องเอาเมลของเราเรา login ด้วย Facebook ใช่ไหม login ด้วย Facebook ก็เดี๋ยวพี่สอนวิธีออกหมดเลยแล้วก็พี่เอาเมลของพี่สิงเข้าไปเลยเราจะได้ไม่ต้องเอาเมลของ Facebook มาให้พี่ แล้วทีเนี้ย ก็เหมือนไม่ได้เป็นช่องของน้องแล้วนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็นั่นแหละนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้โอเคไหมให้ก็คือจบที่14,000 15,000ไม่ได้จริงพี่คุยกับลูกค้าแล้วเขาไม่ยอมเลย เขาไม่ยอมให้เลยช่วยเต็มที่แล้วเดี๋ยว ก็เมื่อกี้นะครับเป็นเคสแรกของเรานั้นน้องเขาเอาช่องมาขายนะครับช่องหลักแสนผู้ติดตามเลยชาวน้องเขาบอกว่าเขาทำแบบเล่นๆนะอกหักไงอัดคลิปลงดังเฉยเป็นแสนนะครับเราก็ซื้อไปแบบโหหลักหมื่นบาทเลยนะนี่ตามสลิปนะครับผมคิดดูหลักคนเราครับอัดคลิป
อืม อืม อืม
TikTok เล่นๆเต้นเล่นๆหรือว่าอกหักเนี่ยมาแชร์ลง TikTok แล้วก็แบบสร้างผู้ติดตามหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยคุณก็สามารถมีรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำแล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เพราะคนอื่นเขาเอาช่องคุณไปใช้แบบอย่างอื่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับสำหรับคนที่แบบสงสัยว่าเขาจะซื้อขายช่องไปทำไมเดี๋ยวต้องบอกข้อดีก่อนการที่เรามีช่อง TikTok เนี่ยหลักหมื่นหลักแสนผู้ติดตามเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกนะเราสามารถทำนายหน้า TikTok ได้เลยสำหรับคนที่ไม่เคยทำนายหน้า TikTok อ่ะหรือว่าผู้ติดตามไม่ถึงพันเนี่ยมันไม่สามารถทำนายหน้า TikTok ได้ใช่ไหมถ้าเราซื้อช่องแบบนี้ครับเราก็สามารถทำช่อง TikTok ได้เลยหรือว่าไปอีกทางนึงก็คือหลายๆคนรู้จัก Amazon Influencer ใช่ไหมสำหรับคนที่แบบอยากสมัคร Amazon Influencer เพื่อสร้างรายได้แบบรีวิวให้กับทั่วโลกได้อะไรเงี้ยคุณก็สามารถเอาช่อง TikTok ที่คุณมี Account มีผู้ติดตามเนี่ยไปยื่นเพื่อขอเป็น Amazon Influencer ได้ หรือว่าคนที่ทำ Shopee Lazada Affiliate อะครับ คนที่มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้รับของรีวิวด้วยนะ หรือว่าได้รับ Pay per post ของทาง Shopee ก็คือคุณได้สินค้าไปแล้วเอาไปโพสต์ในช่องทางต่างๆเนี่ย คุณก็ยังได้รับค่าสปอนเซอร์ตรงนั้นไปเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ก็อันนี้คือหลักๆนะครับผมเดี๋ยวผมรอเจอลูกค้าคนที่ 2 แถวโซนแฟชั่นนะ ดูซิว่าวันนี้เราจะปิดไปเท่าไหร่ เสียหายไปเท่าไหร่นะครับผม พี่ขอถ่ายคอนเทนต์หน่อยนะ ไม่ติดหน้าไม่ติดหน้าเออเดี๋ยวเอาเสียงออกให้ด้วย โอเคครับ มา เราขายช่องอยู่แล้วใช่ไหมคือตอนนี้พี่อยากได้ช่องที่แบบใหญ่ๆเลยแบบหลักแสน200,000 300,000 400,000 500,000เลยเฮ้ยพี่อยากได้ช่องนี้ อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายติดตามเยอะ โอเค พี่ขอดู status ช่องนี้หน่อย ส่งไม้พี่หน่อย อันนี้ปกติเราก็รับซื้อขายช่องจัดหาช่องแล้วใช่ไหมไม่พอดีว่าพี่เห็นช่องเราเยอะไง เพราะว่าเวลาลูกค้าพี่มาแล้วพี่แบบหาช่องไม่ทันเงี้ยพี่จะได้ทักหาเรา พี่สนใจช่องเนี่ย200,000 200,000กว่า follower เนี่ยเท่าไหร่ครับ อ๋อ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อเราช่องใหญ่ๆแบบนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ซื้อแบบไปทำแบรนด์ตัวเองเขาคือเขาจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาสร้างผู้ติดตามใช่ไหมคือแบบมาสวมไปเลย ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยบอกกันเนาะ ลูกค้าพี่เขาไม่บอกว่าเขาเอาไปทำอะไรเนี่ยใช่ไหมโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอาช่องนี้แหละนะ25,000พี่ขอ ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อย อาชีพเดียวกันช่วยพี่หน่อย ลงได้เท่าไหร่ เอาแบบสุดๆเลย ใช่พี่ไปทำทุนต่อน้อง เอาแบบสุดกว่านี้ได้ไหมอุดหนุนกันตลอดอยู่แล้ว ขอสุดกว่านี้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตัวนี้
สามอ่ะดิวไม่เป็นไร มา นับตังค์เลย โอเค โอเค โอ้โห กดตังค์มา ก็23,000โอนเลย อันนี้ยกเมลไหมครับ อ๋อ โอเค
แค่ช่องเดียวใช่
มันช่องใหญ่ได้ เดี๋ยวผูกเมลพี่ไปก็ได้ โอเคครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเคสที่ 2 นะ ต่อมาเป็นเคสที่ 3 น้องท่านนี้ผมก็นัดที่เดียวกันเลยนะ ไหนๆก็จะปิดยอดก็ปิดที่เดียวกันเลย น้องคนนี้เขาเล่นช่อง TikTok อยู่แล้วนะครับ ก็เอาช่องมาขาย ผู้ติดตามเนี่ยเกือบล้านนะครับผมเชื่อว่าช่องนี้เนี่ยผมโดนไปหลายบาทอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวปิดดีลยังไงก็เดี๋ยวรับชมกันครับ ขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นช่องที่ 3 วันนี้พี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> สามช่องแล้ว โอเค ก็น้องมีผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับ700,000โอ้โหครับแป๊บหนึ่งนะทำเล่นๆ
ทุนตั้ง ใช่ใช่
700,000 ฟอก็เลยเอาช่องมาขาย
ไปดู
น้องผู้หญิงคนก่อนหน้านี้บอกว่าอัดคลิปอกหักได้ผู้ติดตามแสนฟอก็มาขายเมื่อเช้า
โอ้โห
อันนี้เราอัดคลิปเล่นๆก็ได้700,000ฟอ
ก็เลย ใช่
เราปล่อยเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดพี่ไม่เจอหน้าเราเนี่ย พี่คิดว่าเราไปแฮกคนอื่นมานะ มันถูกมาก
โอ้โห
ถูกไปถูกไปพี่เอางี้แล้วกัน ถ้าน้องอยากได้30,000พี่ให้เรา700,000ฟอพี่ขอดูถามลูกค้าเราก่อนละกันนะเดี๋ยวพี่ให้ราคานี้แล้วกันนะ
โอเค
ขอดูตัวของ status หน่อยครับ
มัน
โอเคครับ status สวยครับ เน้นผู้หญิง โอเคเป็นช่องที่ต้องการลูกค้าต้องการเยอะอยู่โอเค ไปได้ไปได้ช่องนี้พี่ให้47,000อ่ะ ให้47,000 เพราะว่าพี่ต้องไป้ทำกำไรนิดหน่อยแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่พี่ให้เราเต็มที่เพราะว่าเราเปิดมาถูกมากเกินไป
โอ อืม
ใช่เพราะพี่เคยเจอช่องที่เปิดมาถูกแบบนี้แล้วมันโดนแฮกมา
โอ้ย โอ
ช่องแส้นฟอขายอยู่3,000อ่ะ
อืม
แล้วมันก็เลยแบบเกิดเรื่องวุ่นวายฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่มองว่าเราเปิดราคาถูกไปพี่ให้47,000จบ โอเคไหม
โอ้ยครับดีครับ
เยี่ยมครับ ก็วันนี้นะครับหมดไปเกือบแสนนะครับสำหรับการซื้อขายช่องสำหรับใครที่มีช่องก็ทักลิงก์นะครับไปที่ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าใครที่อยากได้ช่องไปทำนายหน้าหรือ affiliate ต่างๆ หรือเอาไปทำแบรนด์ตัวเองขยายกิจการตัวเองเนี่ยคุณก็สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้ จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม